สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการ ลบ ข้อมูลในถังขยะและเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรา ว่าจะมีวิธีทำอย่างไร การสอนคลิปนี้จะเป็นการสอนผ่านโทรศัพท์ Android รุ่น Samsung A10 นะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์ค่ะ จากนั้น ให้ทุกคนเลื่อนมาที่ การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ค่ะ เราจะเห็นว่าจะมี ข้อมูลขึ้นมาเกี่ยวกับ ที่เก็บข้อมูลภายในและความจำ การจัดเก็บภายในก็จะมีรูปภาพวิดีโอเสียงเอกสาร และพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราดาวน์โหลดเข้ามาค่ะ โทรศัพท์รุ่นนี้จะมีความจำอยู่ที่ 32 กิกะไบต์ค่ะ ทีนี้ให้เราดูที่ข้อมูลในถังขยะค่ะ ในแกลเลอรี่ จะมีข้อมูลที่เราลบไปแล้วแต่ยังไม่ล้าง ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้โทรศัพท์เราเหลือพื้นที่จัดเก็บน้อยลง พอเราเปิดเข้าไปในถังขยะแกลเลอรี่เราก็จะเห็นข้อมูลที่เราลบไปแล้วค่ะ ข้อมูลจัดเก็บภายใน 90% ที่เราใช้ไปแล้ว และจะเหลือพื้นที่ว่างที่เราใช้ได้3 กิกะไบต์ค่ะ ทีนี้เนี่ยให้เรากลับไปที่หน้าอัลบั้มรูปเราค่ะ วิธีที่จะทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์เราเพิ่มขึ้นหรือว่าไม่เปลืองพื้นที่ เราต้องทำการย้ายข้อมูลหรือว่าวิดีโอรูปภาพต่างๆ มาอยู่ใน SD card แทนใน การจัดเก็บภายในโทรศัพท์ค่ะ ทีนี้วิธีการทำ ก็คือเราต้องสร้างอัลบั้ม ใหม่ขึ้นมา แล้วเรากดย้ายรูปภาพหรือวิดีโอเข้าไปใน อัลบั้มใหม่ แต่ถ้าเราสร้างอัลบั้มไว้อยู่แล้วก็ให้เราจิ้มไปที่รูปภาพที่เราต้องการจะย้าย เลือก จากนั้นก็ให้ไปที่เพิ่มเติม จากนั้นกดเลือกย้ายไปยังอัลบั้มค่ะ รูปภาพที่อยู่ในอัลบั้ม SD card เนี่ย จะมีโลโก้ติดอยู่ตรงหน้าอัลบั้มค่ะ เป็นรูป SD card สังเกตที่เป็นเล็กๆค่ะ วิธีการย้ายข้อมูลก็ให้ไปที่กล้อง ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปเลือก รูปภาพ ที่เราต้องการไปใส่ในอัลบั้ม SD card ให้ตั้งชื่อเป็นหมวดหมู่เอาไว้ แล้วก็เลือก บันทึกใน SD card ให้เรียบร้อย รูปภาพในนี้คือเป็นรูปภาพที่ถ่ายเก็บไว้ใน การจัดเก็บภายในในเครื่อง ต้องการย้ายไปที่ SD card แล้วก็กดเลือกรูปภาพที่เราต้องการ แล้วก็ ให้เราไปที่จุดตาปลา3จุด แล้วก็ไปสร้างอัลบั้มใหม่ค่ะ พอสร้างใหม่ขึ้นมาก็ให้ตั้งชื่อของอัลบั้ม แล้วก็เลือกตำแหน่งการจัดเก็บเนี่ยเป็น SD card ตอนนี้เขาตั้งไว้ให้ที่จัดเก็บภายในก็คือเครื่องโทรศัพท์ใช่ไหม ให้เราเปลี่ยนเป็น SD card ค่ะ นี่ก็คือเป็นอัลบั้มใหม่ จิ้มเข้าไปในอัลบั้มแล้วเราก็ไปเพิ่มรายการ ข้อมูลที่เราต้องการจะเข้ามาไว้ในอัลบั้มที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อตะกี้ เราก็เลือก รูปภาพที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน แล้วก็กดย้ายค่ะ รอสักแป๊บ อันนี้คือย้ายจากโทรศัพท์เข้ามาอยู่ใน SD card เลยนะคะ โทรศัพท์เราก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นการ ล้างข้อมูลในถังขยะค่ะ เพื่อที่จะให้โทรศัพท์เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น เข้าไปจิ้มใน 3 ขีด ด้านล่างขวามือเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วจะเห็นคำว่าถังขยะนะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปในหัวข้อถังขยะแล้ว เราก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดที่เราเคยลบ เอาไว้ ให้เรากดเข้ามาว่าง แล้วก็กดถังขยะค่ะ แล้วข้อมูลพวกนี้ก็จะหายไปจากเครื่องของเรา แต่ว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เราลบไปแล้วเนี่ยจะอยู่ในนี้นานถึง 30 วัน เผื่อว่าเราจะอยากกู้ข้อมูลบางอย่างกลับคืนมาค่ะ ทีนี้เนี่ยเราเข้าไปในการตั้งค่าอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปดูว่า ข้อมูลจัดเก็บหน่วยความจำของเราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาอีกขนาดไหน ให้เราไปที่การดูแลอุปกรณ์เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าการจัดเก็บก็เหลือการใช้งาน3 กิกะไบต์แล้วก็หน่วยความจำ 443 แล้วก็ ถังขยะเนี่ย ก็จะเป็น0ค่ะ เราจะเห็นว่าที่จัดเก็บภายในทั้งหมด 32 ใช้ไปแล้ว 28.95 ส่วน SD card เนี่ยทั้งหมดมี8 กิกะไบต์แต่ใช้ไปแล้ว 4.7 กิกะไบต์ โอเคค่ะ วิธีการล้างข้อมูลในโทรศัพท์ของเราเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้โทรศัพท์ของเราได้ใช้สอยได้มากขึ้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ